ประมาณต้มตํามีผมจะลดด้วยชูก้าอันนี้อ่าบาลอะไรโยตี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 ก็โยตีนี่รับอรลาวาบอตึบฮอกตึบฮอกปลาบ้านเราอันนี้เนี่ย เนี่ยเนี่ยมจีมาจีคือปลามมาจีมัจียมจีีมัาจีเ่นกูกูกบอยัยเน่ใช่ไหมนี่เจาะอเสียนี่จเวยนมาด้ห้องงหมดอันดี กนี่นาอดี่เด็กเลยนามบล็อกอรนามทูเมียมโมทูเมียมมอืมนี่จะนอนนามชัยใช่ยูเดียยูเดียโอ้ใช่ใช่สวัสดีค่ะสวัสดีครับเมื่อ่ไต้หวัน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 

ชนิดเจแปะแปะเจแปะดูเฉลี่ยดูเฉลี่จมาดีท้าอืมอืมกินเออเออกินเนี่ยกินนะกากินเลยกินเนะกินกินแลยวชิมหน่อยกินกินอ่าสามีเอ๊ะสามีสามีอ๋อสามีสามีหรือเปล่าสามีอ๋อสามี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 คืออะไรกินกินสามีสามีอะไรนะสามี ซาเมซาเมดิสจิมบอดีอ่ซาเมิมบอดีจิมบอดีจิมบอดีวย่ายด่าจิมบอดีอร่อยให้เจ้าหนละแต่ลูกส่ตาแต่ไม่น่ามันยถั่วปาซมที่หะเปรี้ยวอยู่ะไรา Can we call delicious Sunday Sunday ด h โชด y โชด a ชด h oh. u um l a y Chulay c h l y บด ตงคไหมเอาคนละฝั่งไรนะคนละฝั่งจัดไปอืออือจับจับเาด้เาดหน่อยไม่ไม่จับเองได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหกอดนี่เหรอลาเรื่อแล้วนมีเที่ยวล่าดูเอาเฮียไม่กินอ่ะเอาที่ปากนะผมถ่ายไว้